สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ภูมิพัฒน์แทรกเตอร์นะครับวันนี้ผมมีรถเกี่ยวข้าวมานำเสนอนะครับ เป็น ดี ซี หกสิบ พัทนะครับ ผู้ใดหาอยู่นะครับ ราคาเพียงหลักหมื่นนะครับ ราคาเพียงหลักหมื่นนะครับ อ่ะบอกราคากันเลยกันเลย แปดหมื่นห้าพันบาท อ่ะมาดูนะครับคันนี้เป็นนิ้วสปริงแล้วนะครับ อ่ะมาดูได้เลย ตรงนี้เป็นนิ้วสปริงแท้โรงงานแล้วนะครับ อ่า ชุดล้อโน้มนะครับ ไม่มีแตกหักร้าวนะครับ ไม่มีแตกหักร้าวนะครับ ผม ตอนนี้ก็ได้ใส่บูตตันแล้วนะ เนี่ยเขาทำบูตันมาแล้วนะครับ ปากคอเลดเกลียวดัน นะครับ ปากเลดคอเลดเกลียวดัน ราคาเพียง แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้เป็นสินค้าขายตามสภาพ มาดูทางด้าน ช่วงล่างกันบ้างนะครับ เฟืองขับตะขาบนะครับ สกีนะครับล้อนำใหม่แท็กใหม่สวยๆเลยนะครับ ปั๊มดีนะครับ ส่วนเกียร์นะครับอ่า ข้อดีนะครับ ตรงนี้มีรอยเชื่อมมานะครับ ตรงขายึดไม่มีผลกับการใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับอ่ามาดูชุดโครงตู้นวดตะแกรงตู้ขาตะแกรงไม่แตกนะครับดูด้านในก่อน นะครับ พอทางเข้าสวยนะครับตะแกรงกลมแล้ว นะครับ ราคาหลักหมื่นไม่ต้องซีเรียส ไปดูทางด้านท้ายชุดโครงตู้นวดไม่มีแตกไม่มีหักร้าวนะครับ อ่าถ้าซื้อไปนะครับ ไม่ต้องผิดหวังออกราคา แปดหมื่นห้าพัน ขายแท็ก สองข้างนี้หมื่นหนึ่งขายเครื่องสี่หมื่นเป็นห้าหมื่นละ ขายเกียวดันเป็นหกหมื่นละ ไม่ต้องคิดอะไรมากหกหมื่นแล้วขายเศษเหล็กยังไงก็ได้ทุนอ่ะเกียวดัน ก็ไปหลายตังค์ละมาดูทางด้านบอดี้ คนขับนะครับ สีสันเดิมๆนะครับ แค่ครั้งนี้ก็สวยนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองระบบให้ดูปั๊มแรงแค่ไหน เครื่องดีไม่มีไอสตาร์ททีเดียว